สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ hugdo หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรัก ปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะมีหรือไม่เป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์มาดูกันว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางการแก้ไขรวมทั้งคำว่าโชคลาภโอกาสจะมีหรือไม่มาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้อาศัยความเข้มแข็งประสบการณ์ความรู้ความสามารถแล้วท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามจุดที่ควรระวังก็ยังมีนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสเตรงนะครับอันนี้ความเข้มแข็ง ประสบการณ์ความรู้ความสามารถของชีวิต จะเป็นกุญแจสำคัญมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ท่านจัดการปัญหาได้แก้ไขปัญหาได้แล้วก็มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ทำอะไรใหม่ๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้สุภาพสตรีชาววันอาทิตย์จะมีจุดเด่นมีแนวโน้มที่ท่านจะต้องรับผิดชอบงานมากขึ้นบริหารงานแก้ไขปัญหาและก็รับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำมากขึ้นด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็น แปดถ้วยนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับวันนี้ยังมีเหตุการณ์สถานการณ์ที่ดีขึ้นสำหรับท่านที่ เจออุปสรรคนะครับสำหรับท่านที่อยู่กับปัญหามีปัญหามาก่อนหน้านี้วันนี้จะสามารถผ่านพ้นได้เรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะมีงานเข้ามาสำหรับคนที่รอคอยงานนะครับหรือไม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายงานย้ายที่อยู่ที่อาศัยก็มีขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของการเงินวันนี้ยังมีโอกาสดีในการที่ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาของการเงินได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้รวมทั้งเรื่องของความรักนะครับที่เคยขัดแย้งไม่เข้าใจกัน ก็มีโอกาสในการที่จะจัดการสะสางปัญหาต่างๆแล้วเข้าใจกันได้นะครับรวมทั้งเรื่องของสุขภาพที่อาจจะไม่ดีมาก่อนหน้านี้วันนี้แก้ไขได้นะครับเรื่องของการดูแลรักษาก็จะฟื้นฟูสุขภาพต่อไปได้ครับ ประการต่อมา เราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นห้าไม้เท้านี้เรื่องที่ควรระวังความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่พอใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นชาววันอาทิตย์วันนี้ ต้องใจเย็น อย่าตัดสินใจอย่าแก้ไขปัญหาด้วยอารมณ์นะครับอย่าวู่วามเพราะว่านั่นคือส่วนที่จะส่งให้เกิดผลเสียมากกว่าที่จะเป็นผลดีนะครับการร่วมงานกับใครวันนี้ก็ขอให้มีความรอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดที่จะนำไปสู่ความเสียหายด้านอื่นๆต่อไปด้วยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับเป็นเก้า ถ้วยนะครับเก้าถ้วยคือเรื่องของโอกาส ดีในการที่ท่านจะได้งานได้เงินได้ความสำเร็จ มาจาก กิจกรรมที่มีคนร่วมกันเยอะๆอยู่ด้วยนะครับบางทีมีงานสัมมนาหรือไม่ก็จะอบรมตรงนั้นตรงนี้มีเข้าร่วมกิจกรรมตรงนั้นตรงนี้ก็จะนำสิ่งที่ดีมาให้ได้งานได้เงินได้ความสำเร็จแต่ว่าท่านก็ต้องทำด้วยความรอบคอบด้วยนะครับเพราะว่าข้อผิดพลาดก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเผื่อว่าใจร้อนหรือประมาทนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนต้องอาศัยความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์เป็นกุญแจสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้และก็พบโอกาสใหม่ๆได้รับความสำเร็จต่อไปในอนาคตไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักรวมทั้งการที่ท่านจะมีโอกาสได้รับการดูแลรักษาเกี่ยวกับสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้จะทำอะไรขอให้รอบคอบอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่าท่านอาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับโชคลาภมาพร้อมกับกิจกรรมมาพร้อมกับแนวทางที่ท่านจะได้รับจากคนจำนวนมากๆเข้ามาด้วยแต่ว่าท่านก็ต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงิน ความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้มีบรรยากาศที่ เกี่ยวข้องกับความรักมากเป็นพิเศษด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามมีจุดที่ควรระวังมีจุดของความสำเร็จอยู่คละเคล้ากันไปนะครับรายละเอียดต่างๆของดวง จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับชาววันจันทร์ครับเป็นห้าดาบ ห้าดาบคือปัญหาที่ควรระวังที่มาพร้อมกับคน คนที่เข้ามาในวงจรชีวิตมาติดต่องานมา สร้างปัญหาให้กับชาววันจันทร์ได้นะครับวันนี้ติดต่องานจะทำสัญญาจะเจรจาตกลงใดๆก็ตามก็ต้องทำด้วยความรอบคอบรวมทั้งระวังปัญหาที่มา พร้อมกับคนบางคนที่จะทำให้ท่านเสียทรัพย์เสียโอกาสหรือว่าผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นสองเหรียญเรื่องของการเงินวันนี้ยังมีการจัดการการบริหารการเงินด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าท่านมีรายจ่ายมีเหตุจำเป็นที่จะต้องจับจ่ายเงินไปในบางส่วนแบบที่มันมีความจำเป็นเข้ามาด้วยนะครับคือท่านไม่รู้ตัวมาก่อนที่อาจจะ ต้องใช้แก่จ่ายเงินจำนวนนั้นอาจจะดึงเงินที่อื่นมาปกปิดตรงนั้นตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องบริหารเงินด้วยความระมัดระวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็น Lover นะครับเป็นประเด็นของความรักความชอบ วันนี้มีแนวโน้มที่ชาววันจันทร์จะได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยความรักแบบทุ่มเท เป็นพิเศษด้วยนะครับไม่ว่าจะทำงานทำการใดๆก็ตามทำแล้วมีความชอบพอใจที่จะทำท่านก็จะทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นหรือไม่ก็มีเรื่องของความรักที่ท่านจะได้ทุ่มเทเพื่อคนที่ท่านรักแบบมากเป็นพิเศษด้วยไม่หวังผลสิ่งใดก็อาจจะเกิดขึ้นด้วยในวันนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น The World นะครับเป็นบรรยากาศดีโอกาสดีโชคลาภสิ่งดีๆที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงเข้ามาในวงจรชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักชีวิตดีขึ้นนะครับได้รับโชคลาภมีเงินทรัพย์สินรายได้เข้ามาในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน จันทร์นะครับวันนี้ดวงที่ต้องระวังคนปัญหาที่มาพร้อมกับคนเสียทรัพย์เสียโอกาสผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้เสียชื่อเสียงเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้ต้องรอบคอบและระมัดระวังนะครับการเงินวันนี้มีรายจ่ายเข้ามาแบบที่ท่านอาจจะไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้บริหารเงินด้วยความรอบคอบนะครับความรักวันนี้ได้ทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ท่านรักคนที่ท่านรักแบบมากเป็นพิเศษด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้มีโอกาส มีโชคลาภมีสิ่งดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงเข้ามาในวงจรชีวิตงานจะดีขึ้นการเงินก็จะดีขึ้นด้วยนะครับความรักเริ่มดีตามมาด้วยเป็นบรรยากาศใหม่ๆบรรยากาศของความสุขความสมหวังความมั่นคงต่อไปนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับ พี่น้องชาววันอังคารครับวันนี้จะมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความสำเร็จมีความรุ่งเรืองนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีบางสิ่งบางจุดที่ต้องทำด้วยความระมัดระวังอยู่ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งมี Devil เข้ามาก่อนนะครับ Devil คืองานเงินความรักสุขภาพ ที่มีทั้งสองด้านนะครับวันนี้การงานเยอะ ติดต่องานมีงานใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับแต่ว่าในคำว่างานเยอะงานมากก็อาจจะมีบางส่วนที่มีปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับมีเรื่องบางเรื่องที่เป็นธุรกิจไม่โปร่งใสที่กำลังเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านท่านต้องรอบคอบจะทำสัญญาจะเจรจาการงานใดๆขอให้ศึกษาที่ไปที่มาก่อนเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่จะทำให้เกิดความเสียหายในภายหลังนะครับวันนี้การเงินรายรับมาจากหลายทางรับเยอะนะครับแต่ว่าปัญหาการเงินก็จะมีเรื่องของความไม่ จริงใจต่อกันหรือไม่ก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการคดโกงเข้ามาด้วยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางสัญญาการเงินวันนี้ต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับประเด็นของความรักค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะครับศึกษาเรียนรู้เพราะว่าบางคนก็อาจจะเจอปัญหาความรักที่ยังไม่ลงตัวมีความแทรกซ้อนในบางเรื่องบางอย่างทำให้เกิดรู้สึกว่าไม่ดีอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับสุขภาพก็ต้องศึกษาและก็ดูแลเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับระมัดระวังแต่สำหรับคนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับดูแลคนไข้ดูแลคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยมีงานเยอะนะครับในช่วงนี้สำหรับชาววันอังคารครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สองกันนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเป็นเดอะซันนะครับเป็นดวงตะวัน เป็นดวงของคนที่จะพลิกวิกฤตได้ ผ่านพ้นอุปสรรคได้สำหรับท่านที่เจออุปสรรคปัญหาต่างๆไม่ว่าจะงานเงินความรักนะครับท่านจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นงานมีเข้ามาตลอดงานใหม่ๆเข้ามาจะได้รับความสำเร็จในอาชีพการงานมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีคน ยอมรับนับถือในฝีไม้ลายมือนะครับอันนี้มีอำนาจบารมีเข้ามาด้วยเปลี่ยนแปลงดีขึ้นจะได้รับบทบาทของความเป็นผู้นำมากขึ้นด้วยนะครับโอกาสของการเงินก็จะตามมาคือทั้งงานทั้งเงินทั้งรวยได้นะครับแล้วก็มีส่วนที่อาจจะเป็นจุดเสียอยู่บางเรื่องนะครับคือคำว่าใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองนะครับก็ฝากกันไว้สำหรับชาววันอังคารด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็น หกไม้เท้าเรื่องของการงานดีขึ้นนะครับสำหรับท่านที่รอคอยงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าท่านจะสมัครงานไว้สอบเพื่อที่จะเข้าศึกษาต่อเรียนต่อประมาณนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังด้วยการงานก็จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงการเงินดีขึ้นความรักเริ่มดีขึ้นเหมือนกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโชคลาภโอกาสใหม่ๆที่จะหมุนเข้ามาจะนำชีวิตของชาววันอังคารพบกับความสำเร็จความสุขความสมหวังนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีบารมีมีความรุ่งเรืองในหน้าที่ของการงานนะครับการเงินก็จะดีขึ้นความรักก็เริ่มดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าวันนี้จะทำอะไรต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับการติดต่องานประสานงานการขอความช่วยเหลือใดๆหรือว่าร่วมงานกับใครวันนี้ก็ขอให้รอบคอบนะครับเพราะว่าจะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังไม่รอบคอบอาจจะเกิดความเสียหายในภายหลังได้การเงินก็อาจจะมีการคดโกงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ระวังปัญหาของการเงินเอกสารการเงินต้องรอบคอบนะครับวันนี้สุขภาพยังเป็นสิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษอยู่เหมือนกันแต่ว่าสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพวันนี้งานเยอะนะครับจะได้รับผิดชอบดูแลที่ว่ามันมากขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะครับเรื่องของโอกาสต่างๆตามมาโชคลาภสิ่งดีๆเริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ชีวิตจะดีขึ้น ดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินนะครับแต่ว่าประเด็นความรักอาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสี่เหรียญนะครับวันนี้การเงินเริ่มมีเงินหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตธุรกิจการงานของท่านด้วยนะครับคือท่านต้องทำดูแลด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะลงทุนอย่างไรก็ตามนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญการใช้จ่ายอย่างไรก็ต้องรอบคอบระมัดระวังป้องกันความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากคำว่าไม่รอบคอบประมาทด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นเก้าเหรียญนะครับวันนี้การเงินโดยเฉพาะด้วยนะครับเงินที่เกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีวันนี้จะโดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษท่านจะมีความเชื่อมั่นมั่นใจในการในการที่จะทำงานสร้างงานสร้างอาชีพนะครับและก็จะมีความมั่นใจตัวเองแบบมากๆเป็นพิเศษด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามประเด็นความรักอาจจะเป็นเรื่องส่วนบุคคลท่านพอใจที่จะใช้ชีวิตแบบนี้หรือไม่ก็ยังไม่สนใจเรื่องของความรักเท่าที่ควรนะครับวันนี้ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็น Temperance การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องยุ่งยากมาก่อนหน้านี้วันนี้เริ่มดีขึ้นนะครับชีวิตเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีที่น่าพอใจครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็น ราชินีพระจันทร์นะครับวันนี้มีโชคลาภการเงินดีขึ้นนะครับการสร้างงานสร้างสื่อทั้งหลายทั้งปวงจะประสบความสำเร็จแต่ปัญหาความรักยังไม่ลงตัวนะครับอาจจะมีความเครียดตามมาด้วยก็ต้องระวังดูแลปัญหาสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้การงานการเงินดีขึ้นมีการติดต่อการสร้างงานสร้างอาชีพที่ดีที่น่าพอใจการบริหารการเงินด้วยความรอบคอบก็จะส่งให้ท่านเกิดความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววันพุธจะโดดเด่นสร้างงานสร้างอาชีพเชื่อมั่นในตัวเองแต่ว่าความรักอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักยังไม่มาเจอคนที่ไม่จริงใจต่อกันมีปัญหาเรื่องของความรักอาจจะเกิดขึ้นมาได้นะครับวันนี้โชคลาภมาพร้อมกับการทำงานมาพร้อมกับการใช้สื่อการสร้างงานสร้างอาชีพทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามปัญหาความเครียดความทุกข์ความกังวลยังเป็นสิ่งที่ท่านอาจจะเจอนะครับพี่น้องชาววันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะมีหรือไม่เป็นอย่างไร มาดูกันครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้จะมีข่าวที่ดีมีเรื่องราวที่ดีๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับความสำเร็จตามที่ท่านปรารถนานะครับแต่ว่าวันนี้ ในมุมอีกด้านหนึ่งนะครับท่านอาจจะเจอปัญหาความยุ่งยากลำบากใจเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นมาด้วยก็เป็นไปได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น Tower Tower มาก่อนนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับอาจจะมีเหตุการณ์มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นมาในวงจรชีวิตของท่านที่ท่านไม่รู้ตัวเปลี่ยนแปลงปุบปับกระทันหัน ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการขับรถการใช้ถนนทั้งหลายทั้งปวงระวังเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับคือไม่เกิดจะดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นมาท่านก็ต้องระวังแก้ไขพลิกสถานการณ์ด้วยสตินะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นแปดเหรียญเรื่องของการเงินวันนี้รับเงินค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะรายได้ที่มาจากอาชีพพิเศษอาชีพเสริมอาชีพอิสระที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับวันนี้โดดเด่นในเรื่องของการเงินมากๆด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็น Judgment นะครับวันนี้มีข่าวดีด้วยสำหรับท่านที่รอคอยเรื่องราวดีๆมีความสำเร็จนะครับทำงานได้รับความสำเร็จเป็นรูปธรรมนะครับมีงานเข้ามาตลอดมีชื่อเสียงมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับคนที่รอคอยงานคนที่รอคอยคำว่าพอใจมีความสุขกับการงานก็จะได้รับข่าวดีในช่วงวันนี้ด้วยนะครับการเงินก็จะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดแก้ไขปัญหาของการเงินได้รายรับดีเยี่ยมนะครับรวมทั้งความรักวันนี้จะดีมั่นคงเปลี่ยนแปลงได้นะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นสาม ถ้วยนะครับวันนี้โชคลาภมาพร้อมกับชื่อเสียงความสนุกสนานความรื่นเริงงานเลี้ยงกิจกรรมเพื่อความสุขค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษสำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนที่กำลังจะได้รับข่าวดีมีความสำเร็จในเรื่องของการงานงานมาพร้อมวันนี้รับงานงานเยอะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีคนยอมรับนับถือในความรู้ความสามารถมีกิจกรรมเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานเข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับการเงินดีเยี่ยมรายรับรายได้มาพร้อมนะครับเป็นงานที่ ทำด้วยความรู้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวก็จะส่งให้ท่านได้รับการเงินที่ดีมากขึ้นความรักเข้าใจต่อกันได้ดีเยี่ยมนะครับมีโชคลาภมีความสำเร็จมีความสมหวังไม่น้อยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้มีจุดพลิกจุดเปลี่ยนจุดที่ท่านไม่สามารถควบคุมอยู่ด้วยในวงจรชีวิตนะครับวันนี้ทำอะไรก็ขอให้รอบคอบไม่ประมาทควบคู่กันไปด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้มีโอกาสในเรื่องของการขยายงานสร้างอาชีพโอกาสของรายได้ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์นะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือแปด ไม้เท้านะครับวันนี้งานนะครับวันนี้งานดีงานมีจุดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานหลักที่ทำอยู่แล้วท่านยังสามารถขยายงานได้สร้างอาชีพเสริมอิสระต่างๆตามมาด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสในการที่จะได้อสังหาริมทรัพย์พัฒนาปรับปรุงได้มาเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น สองดาบนะครับวันนี้โลกของการติดต่อการสื่อสารการรับงานสร้างงานสร้างอาชีพของชาววันศุกร์รวดเร็วขึ้นนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนท่านยังสามารถทำงานได้ติดต่องานได้เจรจาตกลงเรื่องของการงานได้นี้เป็นจุดเด่นนะครับสร้างงานได้อยู่ที่ไหนก็มีงานนะครับรวมทั้งงานที่ใช้งานผ่านสื่อทั้งหลายทั้งปวงด้วยก็จะสำเร็จเป็นรูปธรรมได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าท่านก็ต้องทำด้วยความรอบคอบอย่าใจร้อนนะครับจะทำสัญญาใดๆก็ตามวันนี้ขอให้ระมัดระวังป้องกันข้อผิดพลาดด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับเป็นภาพของการงานและการเงินที่มีความมั่นคงสมบูรณ์ดีสำหรับชาววันศุกร์นะครับงานสำเร็จเป็นรูปธรรมมีชื่อเสียงมีคนยอมรับแบบชัดเจนขึ้นมาแต่ว่าท่านอาจจะกำลังรอคอย ส่วนที่จะเติมเต็มภายในจิตใจอยู่นะครับเป็นต้นว่ารอคอยความรักรอคอยคนรักที่อยู่ไกลๆกันนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันศุกร์นะครับเป็นสองถ้วยนะครับวันนี้โชคลาภมาพร้อมกับความรักนะครับสิ่งที่ท่านรอคอยจะสมหวังนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของการงานการติดต่อการสื่อสารการสร้างงานสร้างอาชีพท่านสามารถทำได้รวดเร็วผ่านสื่อออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงได้รวดเร็วขึ้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ยังสามารถสร้างงานได้นะครับวันนี้การงานมีขยายงานสร้างงานใหม่ๆเข้ามาด้วยรวมทั้งมีโอกาสดีในเรื่องของทรัพย์สินรายได้มีความมั่นคงรวมทั้งเรื่องของโอกาสทางด้านของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับวันนี้ความรักนำโชคมาให้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้การงานเริ่มต้นได้นะครับหรือไม่ท่านก็จะประสบความสำเร็จในเส้นทางของการแข่งขันการสมัครงานการติดต่อการเจรจาการตกลงมีโอกาสได้รับความสำเร็จแต่ว่าก็ต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน เสาร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นเจ็ดไม้เท้านะครับวันนี้การ ที่ท่านลงสนามแข่งขัน มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกตรงนั้นตรงนี้กฎเกณฑ์กติกาใดๆก็ตามท่านก็จะผ่านอุปสรรคได้นะครับท่านจะได้รับความสมหวังในการสมัครงานในการเริ่มต้นการงานในการประมูลงานเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสามดาบเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทวันนี้อาจจะเกิดขึ้นนะครับอย่าใจร้อนดีกว่าจะทำอะไรวันนี้ขอให้มีความรอบคอบระมัดระวังป้องกันข้อผิดพลาดนะครับการติดต่อสื่อสารใดๆก็ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นสามไม้เท้าเป็นเรื่องของจังหวะวงจรชีวิตเกี่ยวกับการงานการเงินด้วยความรักด้วยนะครับมีโอกาสที่ท่านจะได้เดินต่อหน้าเดินหน้าต่อไป เพิ่มโอกาสตัวเองนะครับในเรื่องของการงานขยับใกล้ความจริงเข้าไปนะครับสร้างงานสร้างอาชีพได้ติดต่อเจรจาตกลงการงานได้หรือไม่ก็จะมีอาชีพเสริมตามมาด้วยบางคนก็จะถือเป็นโอกาสนี้เรียนต่อศึกษาเพิ่มเติมเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับเรื่องของการเงินก็จะมีรายได้หมุนเข้ามามีทรัพย์สินมีการเงินลงทุนเข้ามาตลอดนะครับรวมทั้งมีผลประกอบการอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจความรักเริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันเสาร์นะครับเป็นหนึ่งเมษายนนะครับโอกาสดีเริ่มต้นได้ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับวันนี้จะได้รับความสมหวังเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆอาจจะเติมเข้ามาเป็นจำนวนมากมายก็เป็นไปได้นะครับเริ่มต้นแล้วดีขึ้นสำหรับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงการงานจะมีการเริ่มต้นงานสานต่องานเจรจาตกลงธุรกิจการงานรวมทั้งมีโอกาสได้รับความสำเร็จในเส้นทางของการแข่งขันการประมูลงานหรือว่าการสอบการคัดเลือกทั้งหลายทั้งปวงด้วยการเงินก็เริ่มดีขึ้นความรักเริ่มเข้าใจที่ดีต่อกันด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้จะติดต่องานจะทำงานจะเจรจาตกลงใดๆก็ตามวันนี้ขอให้ทำด้วยความใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อนเพราะว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับโชคลาภอยู่ที่การเริ่มต้นได้ดีแล้วท่านจะได้รับโอกาสตามมานะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวังมั่นคงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ